สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรแต้มรวมสิบหน่วยล่างนะครับ มีทั้งหมดสองสูตรนะครับ เราจะนำทั้งสองสูตรมาจับชนกันนะครับ เพื่อจะได้เหลือแต้มน้อยตัวนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เราจะยกตัวอย่างให้ดู สิบเอ็ด งวดนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งสี่ นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ ศูนย์สามห้า นะครับ ผลรางวัลออก หนึ่งสี่ ได้แต้ม ห้า นะครับ เข้าเป็นงวดที่หนึ่ง งวดต่อมาชนกันที่ ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ผลรางวัลสองตัวล่างออก สี่ห้า เข้าที่แต้ม เก้า งวดต่อมาชนกันที่ แปดศูนย์ แปดกับศูนย์นะครับ ผลรางวัลออก หนึ่งเจ็ด ได้แต้ม แปด งวดต่อมาชนกันที่ หนึ่งสี่หก ผลรางวัลสองตัวล่างออก สองเก้า ได้แต้ม หนึ่ง งวดต่อมาชนกันที่ สองห้าเจ็ด ผลรางวัลออก เจ็ดศูนย์ ได้แต้ม เจ็ด งวดต่อมาชนกันที่ ศูนย์สามห้าผลรางวัลออก หกเก้า ได้แต้ม ห้า งวดต่อมาชนกันที่ ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ผลรางวัลสองตัวล่างออก สองสาม ได้แต้ม ห้า งวดต่อมาชนกันที่ สามสี่หกเก้า ผลรางวัลสองตัวล่างออก เจ็ดเก้า นะครับ ได้แต้ม หก งวดต่อมาชนกันที่ เก้าสองสี่ ผลรางวัลสองตัวล่างออก เก้าศูนย์ ได้แต้ม เก้า งวดต่อมาชนกันที่แต้ม หนึ่งห้า ผลรางวัลออก แปดสาม ได้แต้ม หนึ่ง งวดต่อมานะครับ ชนกันที่ หนึ่งหก ผลรางวัลออก สามแปด ได้แต้ม หนึ่ง เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและบวกได้สามคงที่เด่นตัวที่หนึ่ง และบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สาม บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่และบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่ห้า เราจะได้สามบวกเก้า บวกสามคงที่ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าเด่นตัวที่หนึ่งเราได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเราใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง แต้มรวมสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งเราได้ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สอง วิธีคิดสูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งและบวกด้วยหนึ่งคงที่ เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง และบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง บวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สาม บวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สี่ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกเพิ่มไปอีกสามเป็นเด่นตัวที่หก จากสูตรเราจะได้เก้า บวกเก้า บวกหนึ่งคงที่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าเราได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แต้มรวมสองตัวล่างสูตรที่สองเราได้เก้าศูนย์สองสี่ ห้าแปด เราจะมาจับตัวชนกันนะครับทั้งสองสูตร สูตรที่หนึ่งมีห้า สูตรที่สองมีห้า สูตรที่หนึ่งมีเก้าสูตรที่สองมีเก้า สูตรที่หนึ่งมีศูนย์ สองมีศูนย์ สูตรที่หนึ่งมีสอง สูตรที่สองมีสองครับ แล้วก็จะชนกันทั้งสี่ตัวนะครับ คือ เก้าศูนย์สองห้านะครับ แต้มเก้า ได้แก่ศูนย์เก้า กลับด้วยนะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก สี่ห้า แต้มศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า แต้มสอง ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหก แต้มห้า ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองสาม หกเก้า เจ็ดแปด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก ขออภัยนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเลยไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีใครทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ ขอทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ